มาครับ สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาคุยกันหลังเกมคาราบาวคัพนะฮะ ก็ที่จริงเนี่ย โอ้โห เตะพร้อมกันหลายคู่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยสนใจจริงๆเนี่ยมีอยู่ 2 แมตช์นะครับ แมตช์แรกเนี่ยก็คือแน่นอนผมต้องดูอาร์เซนอลเจอกับทางด้านของไบรตันนะครับ เพราะว่านัดนี้เนี่ยอยากจะส่องพวกตัวฟอร์มของอาร์เซนอลที่เป็นนักเตะสำรองนะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องมีการ rotation นะฮะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าหากผมตกหล่นหรือว่าผิดพลาดอะไรตรงไหนไปต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมดูคู่สเปอร์ไปด้วย คู่อาร์เซนอลก็ดูไปด้วยทีวีกับโทรศัพท์นะครับ ต้องขอไปถ้าหากว่ามันเก็บรายละเอียด detail ไม่ครบนะ ถ้าแฟนๆจะเพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันก่อนละกันนะครับ ฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นทางด้านของตัวสำรองนะครับ มีทางด้านของเกป้าเป็นผู้รักษาประตูลงมานะครับ แนวรับเนี่ยลุยส์เกลลี่นะครับฮินคาปี้มอสเคล่านะครับเบนไวท์คู่กลางเนี่ยก็นอกาดนะครับกับมิเกลโมริโนแนวรุกเนี่ยมีเอเซ่นะครับเอ็นวานเนลี่แล้วก็ทางด้านของดาวแมนนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับเป็นเจ้าหนูวัย 17 ปีนะถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับน่าชื่อเอนนัสใช่ไหมนะฮะแฟนอาร์เซนอลคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับเจ้าหนูวัย 17 คนนี้นะส่วนฝั่งของไบรตันเองเนี่ยก็มีการ rotation อยู่บ้างนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเจสันสติลนะครับแนวรับมีฟานเฮกกี้นะครับแล้วก็คู่กลางเนี่ยเป็นบาเลบ้ากับโกเมสนะครับแนวรุกก็มีทางด้านของรูเตอร์นะครับแล้วก็หน้าเป้านะครับสเตฟานอสซิมมาร์ตนะครับก็จริงๆเนี่ยไบรตันเองนะฟอร์มล่าสุดที่ผมดูก็คือเกมที่แพ้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยผมไม่ได้ตามดูมาหลายนัดและนัดนี้เนี่ยก็อยากจะดูพวกตัวสำรองนะเพราะมันต้องมีการ rotation อย่างที่บอกไปนะครับเริ่มครึ่งแรกมาเนี่ยก็รูปเกมเนี่ยเอาจริงๆนะมันคล้ายๆกับวันที่แมนยูเจอกับทางด้านของไบรตันเหมือนกันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นฝั่งที่ครอบครองบอลได้มากกว่านะครับไม่ว่าจะจังหวะในการเข้าทำหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นฝ่ายที่ขึงบอลนะครับแต่ว่าไบรตันเองเนี่ยก็พยายามที่จะหนี pressing ทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลนะครับตอนแรกความรู้สึกผมเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าพอดูตัวเลขที่ทางด้านของเว็บ FotMob เนี่ยเฮ้ยทางด้านของไบรตันนี่ไม่ได้ครองบอลน้อยไปกว่าทางด้านของอาร์เซนอลเลยนะครับกลับกลายเป็นว่าวันนี้อาร์เซนอลที่เวลาเล่นเกมรุกจังหวะครองบอลที่จะเข้าทำใส่ฝั่งของไบรตันเนี่ยออกข้างนะครับจะเห็นได้ชัดว่าเด่นแบบเด่นมากๆเลยนะปีกด้านข้างของอาร์เซนอลนะครับทั้งเอเซ่ทั้งด้านข้างของดาวแมนนะครับแต่ว่าวันนี้อาร์เซนอลมีปัญหาคือ2อย่างนะครับ1ก็คือจังหวะจ่ายบอลผิดพลาดจากแนวหลังไปถึงตรงกลาง แล้วก็จังหวะอีกหนึ่งอย่างก็คือจังหวะที่เข้าทำแล้วโดนทางด้านของไบรตันตัดได้นะครับซึ่งครึ่งแรกเนี่ยต้องยอมรับนะว่าไบรตันมีโอกาสลงโทษอาร์เซนอลเยอะมากนะครับคือผมดูจากสถิตินะครับคืออาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสยิงในครึ่งแรกเนี่ย3ครั้งนะครับส่วนไบรตันเนี่ยมีโอกาสยิงในครึ่งแรกมากถึง10ครั้งนะครับอาร์เซนอลนี่ยิงไม่ตรงกรอบเลยนะในครึ่งแรกส่วนทางด้านของไบรตันเนี่ยยิงตรงกรอบถึง3ครั้งแล้วมันควรที่จะต้องเป็น1ประตูอย่างน้อยอ่ะจากจังหวะผิดพลาดของแนวรับของอาร์เซนอลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องใช้คำว่า แนวรุกของไบรตันเองก็เป็นมาตั้งแต่เกมเจอกับแมนยูแล้วนะคือจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันลงโทษไม่ได้นะครับซึ่งอันนี้แหละคือความแตกต่างในพื้นที่สุดท้ายเอาจริงๆอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหมาด้านข้างเนี่ยเป็นหลักแต่ว่าพอที่จะเข้าไปในกรอบเนี่ยไม่สามารถโจมตีฝั่งของทางด้านไบรตันได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับในเมื่อคุณทำไม่ได้นะครับก็เป็นฝั่งที่ถูกลงโทษซะเองนะครับแล้วก็ในครึ่งหลังนะครับอาร์เซนอลก็มาได้ประตูขึ้นนำใช้เวลาไม่นานนะครับนาทีที่57นะครับจากทางด้านของเอ็นวานเนรี่นะฮะซึ่งโอ้โหจังหวะเข้าทำตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูสวยงามมากเลยนะครับบอลจากทางด้านของเอเซ่นะฮะแล้วจ่ายให้กับมิเกลโมเรโนนะครับก่อนที่โมเรโนเนี่ยจะไขว้ต่อให้กับทางด้านของลุยส์เกลลี่หลุดเข้าไปนะครับแล้วก็ปาดกลับมาให้เอวานเนรี่ตวัดด้วยซ้ายนะครับโอ้โหต้องชมมิเกลโมเรโนเลยนะกับจังหวะที่ไขว้ให้แล้วหลุดเลยนะครับสำหรับทางด้านของลุยส์เกลลี่นะครับกลายเป็นว่าอาร์เซนอลนะครับขึ้นนำ1-0นะครับแล้วพออาร์เซนอลขึ้นนำได้นะครับก็ใช้คำว่าปลดล็อกได้เลยนะครับรูปเกมของอาร์เซนอลเนี่ยดูดีนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเล่นด้วยความสบายใจโอเคมีจังหวะที่ไบรตันอาจจะได้โอกาสในการโต้กลับบ้างแต่ว่าไบรตันกับพื้นที่สุดท้ายเนี่ยดูไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่เลยนะครับ ยิงทิ้งยิงขว้างนะครับสำหรับทางด้านของไบรตันนะก่อนที่ทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าก็จะเริ่มส่งตัวสำรองลงมานะครับซึ่งตัวสำรองเนี่ยมันไม่ได้สำรองแบบ <laughs> คือลงมาแล้วมันกลายเป็นมันน่ากลัวกว่าเดิมนะครับก็ไล่ตั้งแต่นะครับส่งกาเบรียลกับทางด้านของจูเลียนทิมเบอร์ลงมานาที70นะครับแล้วก็ซาก้ากับเดเคนไรท์ก็ตามมานะครับซึ่งก็มาได้ประตูที่2จากทางด้านของบูกโยซาก้าเนี่ยแหละครับเป็นฝั่งของอาร์เซนอลนะครับที่เกมรุกเนี่ยเติมเข้ามาในกรอบผมจำไม่ได้ว่าใครหลุดเข้าไปในกรอบนะแล้วว่ายิงติดเซฟผู้รักษาประตูและสุดท้ายเนี่ยมาเข้าทางทางด้านของบูกโยซาก้านะครับยิงเข้าไปก็กลายเป็นประตูใช้คำว่าตอกฝาโลงได้เลยนะสำหรับลูกนี้นะครับก็จบเกมนะครับอาร์เซนอลชนะ2-0นะครับซึ่งหลังจากจบคลิปนี้เนี่ยจริงๆมันจะต้องมีช่วงเวลา 5:30 นะครับถึงจะจับฉลากแต่ว่าผมอัดเนี่ย <laughs> คือหลังจากบอลจบเลยนะครับก็เลยยังไม่ทราบว่าใครนะครับที่จะได้เจอกับทางด้านของอาร์เซนอลต่อไปนะครับกลายเป็นว่าอาร์เซนอลนะครับโอ้ครึ่งแรกเนี่ยดูอาการน่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จบด้วยแบบสวยหรูนะสถิติในเกมนี้นะครับครองบอลใช้คำว่า 50-50 ได้เลยนะครับโอกาสยิงของอาร์เซนอลนะครับมีทั้งหมด16 ครั้งตรงกรอบ5นะครับได้มา2ประตูส่วนทางด้านของไบรตันนะครับโอกาสยิงเนี่ย18 ครั้งนะครับตรงกรอบ6ไม่ได้เลยสักประตูนะครับแล้วก็นี่แหละคือความแตกต่างนะครับทางด้านของไบรตันเนี่ยพลาดโอกาสสำคัญนะครับโอกาสยิงสำคัญสำคัญไปเนี่ยทั้งหมด3ครั้งเลยนะครับที่พลาดไปนะฮะแล้วก็เอาจริงๆค่า XG ของไบรตันเนี่ยคือโอกาสที่ควรจะเป็นประตูเนี่ยมากกว่าของอาร์เซนอลอีกนะครับอาร์เซนอลเนี่ย XG อยู่ที่ 1.22 นะครับส่วนไบรตันเนี่ยอยู่ที่ 1.60 นะครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้าหากว่าคุณลงโทษเขาไม่ได้นะครับคุณก็จะเป็นฝั่งที่ถูกลงโทษเองนะฮะแล้วแบบอย่างที่บอกพอทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยโอ้ยแต่ละคนที่ส่งมานะครับมันก็ทำให้ คืออาร์เซน่อลก็ยิ่งเหนียวแน่นขึ้นมั่นใจขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายจบเกมด้วยการคว้าชัยชนะเหนือทางด้านของไบรตันไปได้นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแฟนๆปืนใหญ่คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าหากผมตกหล่นหรือว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเสริมเพิ่มเติมได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ